วันนี้เราหยิบหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Jabra ที่คราวนี้เปิดตัวรุ่นเล็กกันบ้างนะครับ กับ Jabra Elite 4 โดยเป็นหูฟัง True Wireless ที่มาแบบสไตล์ Jabra เลยครับ ทั้งสวมใส่สบาย ใช้งานได้ดีแทบทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง คุยโทรศัพท์ มีเพิ่มฟีเจอร์อย่างการตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะครับ และเรื่องสีที่เราชอบมากๆครับ มีให้เลือกสีสีครับ สวยทุกสีเลยทั้งสีเทา สีเบจ สีม่วง และสีน้ำเงินเข้มครับ กับราคาที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวไปชมรีวิวกันดูครับ สำหรับภาพรวมนะครับ Jabra Elite 4 ตัวนี้ดีไซน์ก็คุ้นเคยกันดีนะครับ มีความใกล้เคียงกับรุ่นที่ สาม เลยครับ ตัวฟังตัวเคสจะเป็นพลาสติกด้าน ที่เราชอบก็ตรงฝาที่เป็นแม่เหล็ก รู้สึกว่าเวลาเปิดเนี่ยไม่ก้องแก๊งหรือว่าไม่เปิดขึ้นมาเองง่ายนะครับ ด้านหน้าเขาจะมีโลโก้ Jabra พร้อมไฟแสดงสถานะหนึ่งดวง ด้านหลังเป็นช่องเสียบชาร์จ Type C ครับ รวมๆแล้วตัวเคสขนาดกำลังดีเลยครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ สี่สิบสามจุดสาม กรัม ส่วนน้ำหนักหูฟังเดียวๆเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดแปด กรัม ก็ถือว่าเบามากๆ ซึ่งจากที่เราลองครับให้คนที่ช่องหูเล็กใส่เนี่ยก็ได้รับ feedback ว่าใส่ได้สบายพอสมควรเลยครับ ในฝั่งการเชื่อมต่อนะครับ Jabra Elite โฟร์ เนี่ยตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เชื่อมต่อไม่ยากเลยครับ ก็หยิบออกมาจากเคสนะครับ กดปุ่มบนตัวหูฟังทั้งสองข้างค้างไว้ สาม วินาที จนมีไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อในหน้าตั้งค่าอุปกรณ์ของเราได้เลยครับ โดยสามารถเชื่อมต่อแบบ Multi Point ได้พร้อมกันสูงสุด สอง เครื่องนะครับ ก็สามารถสลับการเชื่อมต่อขณะใช้งานได้เลยครับ และอีกหนึ่งความเจ๋งนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ Google Fast Pair กับมือถือ Android และ Swift Pair สำหรับอุปกรณ์ Windows นะครับ ก็ฝั่ง Android จะเชื่อมต่อได้สะดวกและง่ายมากๆครับ และอีกหนึ่งจุดที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ codec นะครับ ตัวนี้จะรองรับ codec เฉพาะ aptX และ เอส บี ซี เท่านั้นนะครับ ตัว codec เอ เอ ซี ที่เป็นของ Apple เนี่ยจะไม่รองรับนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครใช้ Android จะได้เปรียบกว่าครับ สำหรับการควบคุมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มแบบ physical ไม่ได้ควบคุมแบบแตะสัมผัสนะครับ โดยทั้งสองข้างก็จะมีฟีเจอร์แตกต่างกันไป เราก็สรุปให้ตามนี้เลยครับ สำหรับตัวแบตนะครับก็ใช้งานได้สูงสุด ห้า ชั่วโมงครึ่งเมื่อเปิด เอ เอ็น ซี ไปด้วย และสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับ นอกจากนั้นเขาก็มี fast charge ด้วยนะครับ ชาร์จ สิบ นาทีใช้งานได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ ส่วนเรื่องการกันน้ำนะครับ กันได้ระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า ใช้ออกกำลังกายเปียกเหงื่อเปียกฝนได้สบายๆครับ มาดูเรื่องไมโครโฟนกันบ้างนะครับ เป็นจุดที่ Jabra ทำได้ดีมาตลอดตั้งแต่รุ่นแรกๆเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีไมโครโฟน built-in มาให้ภายในถึง สี่ ตัว ซึ่งช่วยทำหน้าที่รับเสียงสนทนาและพูดคุยได้แบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังดูครับว่าไมค์สี่ตัวจะเป็นยังไงครับ
และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้ครับก็มาจากเจ้าหูฟัง Jabra Elite สี่ ครับ ก็ลองดูว่าการตัดเสียงรบกวนนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งจากที่เรา test ดูเนี่ยก็ตัดเสียงได้อยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานเลยครับ ถ้าเป็นการนั่งทำงานในออฟฟิศธรรมดานะครับ ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าก็ยังพอได้ยินเสียงเล็ดลอดเข้ามาอยู่เล็กน้อยครับ แต่โดยรวมการใช้งานถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ มาดูที่ตัวแอปกันบ้างนะครับ ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชัน Jabra Sound Plus ครับ ตัวแอปหน้าตา clean ๆใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับใช้สำหรับสลับหรือปิดโหมด เอ เอ็น ซี ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบเสียงนะครับ สามารถปรับ อี คิว ได้ค่อนข้างกว้างเลยครับ นอกจากนี้เขาก็มี Music Preset มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับ ก็ถือว่าสเปคและฟีเจอร์ค่อนข้างใช้ได้ครบถ้วนเลยครับ มาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เขาก็ให้ driver ขนาด หก มิลลิเมตรนะครับตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยครับ จากที่เราลองฟังดูนะครับ โทนเสียงจะไปทางอุ่นๆนะครับ โทนเสียงโดยรวมเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ได้ถูกปรุงแต่งหรือว่า color เท่าไหร่เลยครับ เสียงเบสจะมีความหนาให้ได้ยิน Impact ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเป็นเบสที่ลงได้ลึกในระดับหนึ่งเลย ฝั่งของเสียงกลางนะครับ เนื้อเสียงบางเล็กน้อย มีความใสเคลียร์ รายละเอียดค่อนข้างพุ่งออกมาชัดเจนครับฝั่งของเสียงสูงอยู่ในระดับที่ดีเลยครับ เสียงค่อนข้างใสมีความเป็นประกายเล็กน้อย ในเรื่องของเวทีเสียงนะครับ ตัวนี้ให้เวทีเสียงมาอยู่ที่กลางๆนะครับ ไม่ได้กว้างหรือว่าไม่ได้แคบมากนะครับ ก็พอแยกแยะเครื่องดนตรีออกนะครับ เสียงนักร้องจะมีความลึกไปตรงกลาง ภาพรวมก็จะเหมาะกับเพลงแนวป๊อป แนวฟังสบายๆ ตัวนี้จะทำได้ดีเลยครับ ก็ขอสรุปจบเลยนะครับ ตัว Jabra Elite โฟร์ เนี่ยก็เป็นหูฟังที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย พกง่าย ใส่สบายใช้ได้ทุกวัน จุดเด่นเลยจะเป็นเรื่องของการสวมใส่ที่ค่อนข้างใส่ได้สบายมากๆ ไมค์ก็ชัดและเสียงก็เป็นธรรมชาติมากๆครับ ก็ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาหูฟังที่ใช่อยู่นะครับ ใช้ได้ครบจบทุกทางเนี่ย เราก็อยากให้ลอง Jabra Elite โฟร์ ตัวนี้ดูครับ แถมราคาตัวนี้สบายกระเป๋ามากๆครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ